มาถึงการ์ดแวนการ์ดพรีเมียมแล้วครับพรีเมียมคือเอา deck อะไรมาลงก็ได้นะของของไทยอะเอาชุดไหนมาลงก็ได้ ส่วน V ที่แข่งจบไปแล้วเนี่ยเอาเฉพาะภาค V อะนี่เราก็เล่นตาเดียวเหมือนเดิม เราจะมีเกรดสี่และ G การ์ดต่างๆ ใครโยนลูกเต๋าได้มากกว่าคนนั้นลงก่อน
เอาไงอยากก่อนไหม
นี
แล้วแต่
่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็เริ่มก่อนเริ่มก่อนเริ่มก่อน
อะ แปดอะ
เริ่มก่อนเริ่มกลางอยู่นะ
แล้วแต่งั้นมึงลงหลังไหมอุ้ม
เออ
ดี
เอาไม่เอา
ไม่ไม่
ดีดี
ฮะ
ผมผมมาอยากลงหลัง
ดีดี
ไอ้จริงดิ
ได้ใจก่อนไง
ยุคนี้มันตายก่อนยุคนี้มันตายก่อนไง
จริงเหรอ
สี่
อ้าวสี่ครับ ผมจะนึกเมต้า
เอ้ยสับสับสับอ๋อสับยังไม่สับกัน
อะ
วันนี้ประจำวันเสาร์ที่ที่สองเมษายนนะครับ เป็นการแข่งแวนการ์ดพรีเมียม เรายังไม่ได้บอก deck อีกแล้ว เอาพี่อุ้ม เอาอะไรมาแข่ง
แกบูครับ
แกนบูเฮ้ยเมื่อกี้วีก็ทิ้งใช่ไหมแต่ไม่บอกไปดูเองแวนวีเราชิง
อืมอืม
อ๋อครั้งที่แล้วอุ้มแชมป์เหรอ
ใช่ครับใช่
นี่แวนพรีเมียม เอาอะไรมาสรุป
กี่ใบกี่ใบฮะแกบูไง
แกนบูนะ
อ่าห้าใบ
เอาแกนบูแคนเดิม เอาต้าอะไรมาแข่งวันนี้
เอาเนโอมาแข่งครับ
สี่ ห้าสี่สี่สี่
เนโอนะอ้าววันนี้ทะลุมาชิงไว้ต้า
สี่สี่
ฟอร์มหลุดไปนานนะมึงไงต้า
สี่อะไรอะไร
จั่วเลยไง เพราะว่ารู้รู้แล้วว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลัง
โอเค
อุ้มทางขวามือนะครับ จะเล่นก่อนนะครับ เป็นแกนบูจะได้ลงก่อน
เก็บสามว้าว
ว้าวนี่ดีหรือไม่ดีต้า
เฉยเฉย
อ้าวเราจะว้าวสแปะอะไรวะ
กี่ใบดี
เอาสี่กี่ใบ
เอาสี่
หนึ่งสองสามสี่
เลขไม่ดีใช่ไหมเลขสี่
เปล่าไม่ใช่
สี่ภาษาจีนน่ะสี่ซีเนี่ยแปลว่าตายนะครับ ถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นไม่ไม่เป็นมงคลนะครับคำว่าสี่
อ๋อเริ่มก่อนนะ ก็เทิร์นจัว
ไม่ผมเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ผมผมเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอ
ได้มากกว่าไหมล่ะหรือว่าไง
ไอ้อุ้มเล่นก่อน
อ๋อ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 
อะไร
ไอ้ต้า
อ๋อ
วะอะไรตาตา
มึงนี่
ลืม
ดิว
โอ้ย
ลืม
ไม่อยากเริ่มก่อนนะไม่อยากเริ่มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตาเหลืองแล้วนึกว่า
อะไรของมันวะ
ไม่ไม่ไม่
โดนใบเหลืองแล้วจั่วมาก่อนด้วย
อะไรของมัน อะไรของมันเออ
เฮ้ยถ้าจั่วอย่างนี้แพ้เลยเปล่าวะ
โอ้เอ้ยอยู่ดีงงอะไรวะเนี่ย
โอ้โหไอ้ต้ามึงเหลี่ยมนะไอ้ต้าอ๋อไม่เหลี่ยมมันลืมมันลืม
อะไรวะเนี่ย
หายัง
แค่นี้ก็จะโกงกันด้วยจัวกันดิใจร่มอะไร
จัว
แค่เหลี่ยมไม่เป็นไร
ไป
ล่ะ
เทคไหนก่อนดีเทคจัวก่อนก็ได้จัว
ไม่เป็นไรอะ
อุ้มเมื่อกี้ลงจั่วป่ะ
แอน
ลงตัว
อ๋อเอาของภาควีมาเหรอ ตัวเริ่มอะ
ใช่ใช่ใช่
อือ
เข้าเลยครับ
มาถึงก็ได้ตัวบูทเลย
โอ้โหก่อนนะ
อะไร
ลงก่อนไม่ได้เปรียบ
อืม
ลงก่อนก็แกล้งไม่สไตล์ไปดีตาไม่ได้เหรอ
นะครับ skill ตัวนี้ เอามือยัดแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เลย
เข้าเข้าบ้านมือหนึ่งใบยัสโซ หรือทิ้งมือ
คือหลาย deck เลยนะครับตอนเนี้ยที่เล่นเกรดสี่กันไม่อยากจะ
จำไม่ได้
เข้าโซ
stride ก่อนจริงๆนะ เพราะว่า stride แรกมันแรงกันทั้งนั้นเลยนะครับ เจ็บหนัก
บูสแตนเลย
หมู่สามโอ้
ฮิวทิกเกอร์
กระโดดจ้ำเป็นเกรดสาม
อุ้ยเอาฮิวทิกเกอร์ขึ้นไป
ไม่ได้ ทำไม่ได้ไม่โก
อืม น้อยก็เปลี่ยนการ์ด คิวทิ้งต้องมีตัวที่ดีกว่า
อุ้มแกนบูเติมตัวใหม่ไปยัง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
นี่เติมไปสี่ตัว พี่บอกนะครับใน My Turn มันออกตัวใหม่ครับ ร้านพี่มีขายนะครับ ใต้ลิงก์นี้นะครับ ไอ้ใต้คลิปเนี่ยพี่ทิ้งลิงก์ร้านไว้ไปไปคีย์คำว่า My Turn นะครับ M Y แล้วก็เคาะทีนึงแล้วก็
โม่สอง โอ้โห
T U R N นะครับ
ถึงสิบยัง
สองสี่หกแค่หกแค่หก
ชิกหยุดโอกาสไป
พี่ประชาสัมพันธ์หน่อยนะ
แล้ว
วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ วันพุธที่หก
เก้าพัน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
หกเมษายนนี่เงือกออกนะครับ เป็น EP 0 5 VB 0 5แล้ววันที่
ชี้ล่าง
20 ก็จะเป็น V V อะไรวะ ที่มันเป็นมันศูนย์สามศูนย์สี่เป็น TD ครับ ชุดของแร็กนาล็อกอะ เก่งโคตรเลยดูแล้วแม่งมัน พี่ทำ pre-order ไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งเงือกทั้ง ทั้งเงือกทั้งแร็กนาล็อกนะครับว่าไงบอล
พี่อุ้มเติมไปทัน
เติมแล้วผมไม่ได้ฟังไปไปไปชิวๆ
ไปหยุดไปจด
ไอบอลมากระซิบถาม พี่อุ้มเติมไหมอุ้มเติมไหมเธอเติมแล้วบอกไปแต่ต้นคลิปแล้ว
ไปจดของอยู่จดของอยู่ไม่รู้
อ๋อ
ตีแวนตีแวน
เข้าเลยเข้าเลย
อ๋อไปซื้อกล่องเลยบอล
คีแวนการ์ดข้างนี้
กล่องที่ร้านเริ่มร่อยหรอเดี๋ยวต้องให้พี่บอลไปซื้องั้นเดี๋ยวกระซิบอยากจะอยากจะยืนดูไว้แต่พี่ไล่มันไปละ
ตีแวน
อะไรนะ
สองหมื่น
มีน้องคอมเมนต์บอกพี่กับ พี่กับพี่บอลหน้าเหมือนกันโอ้โหพี่จะเป็นลม เอ้ย น้องทำไม ตาน้องลองดูดีๆนะว่าเหมือนหรือเปล่าเหมือนตรงไหนวะ
สองสี่ผ่าน ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ก็เป็นจั่วอยู่อย่างนี้ฉันตายแน
เอาไหลไหม เอ้ยกลัวไหลแล้ว
่
เล่นแห่เลยนะไอ้ต้า แห่ฟรีด้วยมึง แห่ด้วยดุกดุย
คิดอะไรไม่ออกบอกตีแวน
ตีแวนอ่าคิดก่อน
ขอแค่กล่องเอายอมเว้ยวัน
เข้าก็ได้เข้าก็ได้ ไม่มีทิกละ
ทูโอ้โห ไม่มีเลยวะ
แล้วก็เปิดจั่ว
โอ้โห
ผ่านนะ
มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งดอไว้อุ้มเว้ย ตัวไหนเก่งว่ามาเลย ตัวไหนเก่งยอก
โทเมโต
โอ้โห ตัวดอกไม้นี่เอง ลูกพี่ดุกดุย สุดท้ายเป็นตัวไหนครับพี่ เฮ้ย มาตัวนี้ทิ้งตายเลยเว้ย
ยุคใหม่เขามีอะไรที่แรงกว่า นี่ไง
แรงกว่าฮะถ้าภาควีนี่โคตรห่วงเลยนะตัวเนี้ย
คอแพนตามวีไงจีไง
ไหวหนึ่งโอเค
อืมแล้วก็แพนทุกตัวบวกหมื่น
โอเคบวกมือเลยเหรอะเยอะดีนะมือเลยเหรอะ
ใช่ อืม
เมื่อกี้บอลมันโดนแบบเนี้ย
ไม่เห็นนังอะมันคือแผ่นอัปเกรด
สามหมื่น
อะไรอะสาม
สามหมื่น
จะตายแล้ว
แล้วก็พอลาตีเรียกเพื่อนมาตามแผนบนสนามหรือไม่เกิน
ชิว อีซี่เลย เท่าไหร่แล้ว
สามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่นเลยพันนั้นเท่าไหร่
ครั้งนี้หนึ่งหมื่น
ดุกดุยสามหมื่น
หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าครั้งนี้
กูจะเป็นลม
สามหมื่นห้าแรงกว่าห้าพันด้วย
สามหมื่นห้า
ไม่ยอมหยุดอีกต่างหากทำยังไงดีครับนี่
บ่อย โอ้ยมันแรงนะสไตล์แรงจริงเว้ย
จะปล่อยแวนแหละปล่อยแวนแหละ
เออคิดอยู่เหมือนกันนะ
ก็ก็ถ้ากันตรงนี้ดูแล้วยังไงก็ต้องปล่อยแวนดูจากมือนะ
เฮ้ยต้าอย่าไปอ่านดักทางมันดิเดี๋ยวมันยิ่งเครียดเลยโดต้า
เอออ่านจากทาง เออทำไมทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ต้าบอกว่าถ้าอุ้มพี่อุ้มปล่อยนี่ถ้าพี่อุ้มกาดนี่จะปล่อยแวนใช่ไหมเล่นดักทางกันอย่างนี้เลย
เฮ้ยแต่ผมเล่น
ชีวิตเราทำไมต้อง
อุ้มเลยคิดใหม่เลย <laughs> ไอ้อุ้มมันเครียดเลยดูได้ไปดักทางมัน
คิดอะไรไม่ออก <laughs> แต่ข้างนู้นแรงยิ่งกว่าข้างนี้เบาสุดแล้วมั้งแวนเท่าไหร่อะ
แวนสามหก
โอ้โห
ไม่ใช่สามหกดิแป๊บนึง
เท่าไหร่เนี่ย
ไม่อันอันนี้มันหมื่นสามสองแปดสองแปดบวกหมื่นห้า
เท่าไหร่ล่ะ
สี่สาม
สี่สาม อืมไอ้ต้าโกงไปทั้งเจ็ดพัน
โอ้ อืมเซ็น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 
ครับ มียิงไหมอะ
ยัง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 ไม่ถึงเวลา
อ๋อ ยังไม่ถึงเวลา
แม่ยังยิง
จีมันมีมันมีการ์ดยิงด้วยเหรอต้า
อะไรนะ
จีการ์ดมันมียิงด้วยเหรอ
มีอะมี
สวัสดสวัสดตามดอกตามดอก
อะไร บวกห้าพันตามหลัก
ห้าพันห้าพันสิบเอ่อห้าใบบวกห้าพัน
อืม
สิบใบบวกหมื่น
สิบยังเนี่ย
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด
โอเค
บวกหมื่น
พอ
พอปะพอแล้ว
เป็น
สามหมื่นห้า
อะปล่อยละไม่ไหวละ
เหลืองไหมล่ะอุ้ม
แรงเกิน ไม่มีเลย
สามหมื่นหกเฮ้ยสี่หมื่นสาม
เอาอีกแล้วจะโกงอีกแล้วจะโกงอีกเจ็ดพัน
สกิลสกิล
เอาเลยเลย
คอเพื่อน
ตามแผน
จากกอง อืมจะตามแผน
สี่ใบเหรอ
ใช่ครับ คอได้สูงสุดสี่ใบ
ขอทับได้เลยใช่ไหม
ได้ แต่ทับใครก็ได้ แค่เรียกเรียกเรียกตามแผนก็คือเรียกเรียกได้สูงสุดตอนนี้สี่ตัว
ทับแวนแม่งเลย ทับแวนแม่ง ใช่ เออมี skill เมื่อเข้าอะไรอีกไหมเนี่ย อืม สลับข้างซ้ายกับขวา
อืม อ๋อ แรงกว่าเหรอประเสริฐเหรอมาคำนวณนี้มันประเสริฐเหรอ
นี่คือเสียงผลิตกล่อง ผิงอย่าเพิ่งผลิตกล่องนะผิง
เอาใครดี
ทำอย่างอื่นก่อนเว้ย หลานพี่แปะกล่องแป๊ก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 เตรียมจัดของอีกแล้วรอก่อนรอก่อนมันเสียงดังกำลังซีเรียสหมดตอนนี้อาจจะจบเลย <laughs> ไม่ใช่
เอาแบบไปได้นะสี่ตัวแค่นี้หรือว่าไง
มือแย่ๆอุ้ม
เหรอ
ไม่ work ไม่ work เอามาตายฟรีตัวหนึ่งก็ได้อืม
หงายมาเป็นฮิวนะรู้เรื่อง
เอามาตายฟรีตัว
เฮ้ย
วิชาอะไรละเคล็ดลับวิชา ในตำรา
นี่สลับสลับเหมือนในอุ้มเลยเนี่ย
ตอบกี่ใบ
เอามือซ้ายไปเสียบมือขวา
สี่
สี่
การเขาเรียกเล่นไพ่ไม่เป็นนะครับแบบนี้เนี่ย
อ๋ออ๋อ
เท่าไหร่มั่งเขาทำแบบ
แป๊บนึงนะ
ไม่มีเมื่อเข้าเลยเหรอต้า
อ๋อ อะไรล่ะครับ
เมื่อมันเข้ามาได้อะไรยังไงไหม
มีมีครับมีมีอ่า
อ๋อจะทำทีหลังใช่ไหมอะ
เทคเทคตัวนี้ก่อนเห็นเมเดนลงเอาเข้าโซ่แล้วก็เอา normal unit หนึ่งใบไปไว้ใต้กล่อง
normal unit หนึ่งใบไว้ใต้กอง อ่านดีๆอ่าน
โอ้แต่แต่แวนต้องเป็นเมเดนแวนผมไม่ใช่เมเดนยังไงก็ใช้ไม่ได้ แค่นี้แหละ
เลียเท่าไหร่เลียเท่าไหร่
เปลี่ยนตัวหยิบไหม พี่วิวอยู่ไหน
เลียเท่าไหร่
หึ
เลียเท่าไหร่
จะนับให้นะ ข้างนี้ มันอันนี้มันบูทหมื่นห้าหนึ่งหมื่นสามบวกหนึ่งหมื่นห้าสองแปดข้างนี้หนึ่งหมื่นสองหมื่นอันนี้เริ่มต้นสองหมื่นสองหมื่นบวกหมื่นห้าสามหมื่นห้า
อืมไอโอ
โอเคไปเข้าเลย
เฮ้ยทำอะไร
วันเข้าเลย
เออเข้าเข้าเลย
เฮ้ย
คิวทิกเกอร์คิวไม่ได้ไม่ได้พลังให้ข้างนี้
ทำอะไร อ๋อ นึกว่าจะทิ้ง
เปิดจอครับ
อืม
พลังให้ข้างนี้
เออ
เป็นสองทิก
เร็วแรงทะลุนรก
ทำไมต้องทำท่านั้นว่างงมันต้องทำท่านี้นะ
สามหมื่นแปด
สามหมื่นเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
สามหมื่นแปดกับสี่หมื่นห้า
แค่สี่หมื่นห้า
ไอ้อุ้มตกไม่เหลืองเลยเหรอ
ใช่เลย
โอ้โห
สี่หมื่นห้าทั้งมือยังกันไม่พอ
เฮ้ย
ก็ก็การข้างนี้ปล่อยข้างนู้นไม่อยู่
เฮ้ยไอ้อุ้มเดี๋ยวจริงดิ
แล้วจะทำไมอ่ะ
การข้างนี้ไม่อยู่เหรอ
กันนะ กันคันนี้ดูก่อนนะคันนี้เท่าไหร่นะ
เออก็ก็ใช่ไง อันนี้มันสี่หมื่นห้า
มันปล่อยก็ดีแล้วไอ้ต้า
สี่หมื่นเท่าไหร่อะ
อันนี้สามหมื่นแปดเออ
โอเคการสามแปดนะเอ๊ะ
เออ ก็ใช่ไง
เตะ
เฮ้ยเหนื่อยว่ะเรียกว่าแรงจริง
ไม่เห็นเหนื่อยเลยแป๊บเดียวเองมึงยังไม่ได้ stride เลย ไม่เหนื่อยนะอุ้ม
เออนะที่ลืมไปนะ
ไม่เหนื่อยหรอก
สวัสด
stride สองรอบแล้วเหนื่อย
เอาการ์ดส่งใบจากดอกมากาดที่มีเกรดต่างกัน
อืม
อันสองหมื่นมา
สุดยอด
แล้วก็หนึ่ง
พอยังเนี่ยหมื่น
ชิวมือแล้ว
ใบเดียวก็พอแล้วมั้ง
ห้า สามหมื่นห้าโอ้แค่แค่นี้ก็พอแล้ว
พอแล้ว
ไอ้รู้ว่ามือ
อยากโชว์อยากโชว์ว่าเอา
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้สี่หมื่นห้า
ไอ้ไงเจนด้วยไงเจนด้วย
โอเค
สี่หมื่นห้าปล่อยไหม
อันนี้สี่หมื่นห้า
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยเปิดมาหิวระดุกแล้วมึง
เออ
โอ้เอาตบมือกันหน่อยเร็ว
เออ เร็ว
รวดเร็วทันใจ V ไอพรีเมียมเราอ้าวต้าวันนี้ชนะไป ได้เข้าได้แชมป์ทันทีนะต้า
เย้
อ่าบ๊ายบายนะต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ